แทงมาที่เอโต้ลูกนี้ซีดานแทงใส่ซ้ายโอ้โหไปเตือนเฉยทุกคนโอ้โหคันโตโอเว่นแทงวันทูมาลูกนี้คันโตนา ไหมอิลิเซนมาที่โอเว่นใส่ซ้าย โอเคครับ พบกับผม XSID วันนี้ผมลุยแรงเจอสุลต่าน จะโหดจะมันจะดราม่าขนาดไหน ไปชมกันครับทุกคน ผมจะมาในแผน 4-2-2 นะครับ ทีมผมก็จะประมาณนี้เลยครับผม ก็ตึงไม่ตึงก็ดูเอานะครับทุกคน แล้วก็ทีมสุลต่านที่ผมพูดถึงก็ทีมนี้นะครับ มาในแผน 3-2-3-2 หน้าคู่จะเป็นลูมิติเก้กับเอโต้ครับผม ผมจะรอดไหม จะเป็นยังไง ไปชมกันครับผม
Hello, everybody, and welcome.
เปิดเกมมาจะเป็นเขาได้เคลียร์ก่อนครับ โอ้โหทุกคน เปิดเกมมาผมก็แหลกแล้วอะผมจะรอดไหมเนี่ยทุกคน ลูกนี้ฟิลิปลามมาที่ลูมินิเก้ซัดไปลูกนี้ โอ้โห ดีแล้วครับผม ยังไม่เข้ากรอบ ก็มาถึงก็ โดนทักทายก่อนเลยครับ ผมขอโยนยาวไปก่อนเลยแล้วกันครับ มาครับ เขายังเก็บได้ เอโตออกมาที่กวาดิโอ กวาดิโอหมุนหนึ่งรอบ กวาดิโอจะไปเมสซี่มาแซงไม่ได้ครับ อีลิกเซนแทงออกมาลูกนี้ให้กับฟิลิปลาม ฟิลิปลาม หมุนก่อนหนึ่งรอบครับ จะให้เมสซี่ติดมาเกเรเล่ ก็ยังดักขึ้นไม่ได้ครับผม ฟิลิปลามมาที่เมสซี่ เมสซี่ก็ยังติดมาเกเรเล่ครับ ในเป็นลูกทุ่มครับทุกคน มาที่สกาเลียครับ สกาเลียให้มาที่ฟิลิปลาม ฟิลิปลามจะมุดไปสักหน่อยก็ยังติดมาเกเรเล่ครับ ลูกนี้เขาจะสวน บอลมาที่เอโต เอโตมาที่ลูมินิเก้ ลูมินิเก้ยกมาลูกนี้ โอ้โห ชไมเคิลยังคว้าไม่ได้ครับ ชไมเคิลโยนยาวมาลูกนี้ ที่ซิโก้ครับ จะแทงมาให้โอเว่น คอตาตูต้าโยนยาวมาให้กับฟิลิปลาม เช็ดมาลูกนี้ ลูมินิเก้แย่มา ฟิลิปลามเบิ้ลคืนลูมินิเก้จะพลิก ยังติดครับ เป็นลูก เตะมุมของ ฝ่ายตรงข้ามครับ จะเป็นคริสเตียนอีริกเซนครับผม เป็นคนเปิดมุมลูกนี้โยนเข้ามากวาดิโอมง โอ้โห จะไม่เคลื่อนยังเซฟไปได้ครับทุกคน มาลูกนี้ผมจะสวนได้หรือไม่ สวนมาที่อีริกเซนแทงมาลูกนี้ โอ้ก็ยังติดครับผม ให้มาที่กวาดิโอครับ มาที่เอโต้วันทูกับกุลิต เอโต้ลูกนี้ เอ้าไปเตือนเฉยทุกคน โอ้โห กลับมาลูมินิเก้ซัดไปแล้วครับทุกคน โอ้โห แมตช์ก็มาเตือนถูกจังหวะจริงๆเลยครับ โอ้โห ทุกคนดูสิ ผมจะรอดไหมเนี่ย ตรงนี้โอ้เขายังมาอีกแล้ว ยังพูดยังไม่เสร็จ อย่างนี้ที่เราดักไม่ได้ เอเซน ซากาเลีย มาเกเรเล่ดักได้แทงมาที่เอโต้ลูกนี้ซีดานแทงใส่ซ้าย โอ้โห เรียบ เรียบ เรียบร้อยครับทุกคน โอ้โห โดน ทิ้งห่างไปเป็น2-0นะครับ ลูกนี้ผมขอเกียร์ลูกเขี่ย มาที่คันโต โอเว่นแทงวันทูมาลูกนี้คันโตนา เรียบ เรียบ เรียบร้อยครับทุกคน โอ้โห ผมขอตีไข่แตกก่อนละกัน ก็ผมก็เพิ่งหัดพากย์ถ้าว่าไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วยนะครับผม มาครับ โอ้ กลับมาลูกนี้ผมดักได้ คานาวาโร โยนมาที่กัวเรโอ กัวเรโอ โยนข้ามฟากมาที่ฟิลิปลามลูกนี้ เรายังดักได้ครับ เราจะสวนลูกนี้ แทงมาให้คันโตนา โอ้โห ทุกคน ล้ำหน้าไปก่อนครับ ถ้าไม่ล้ำลูกนี้ ผมมั่นใจว่า เรียบแน่นอนครับ แต่ว่าติดตรงที่ล้ำหน้าครับทุกคน ทีมเขาโยนยาวขึ้นมา เราดักได้ หรือไม่ ดักได้ครับ เมสซี่มาลูกนี้ ให้กลับมาเราก็ยังติดครับ กูลิต มาที่ฟิลิปลาม ฟิลิปลามคือมาที่กูลิตวันทูมา ฟิลิปลามลูกนี้เอคอซิ่งเปิดมา โอ้โห เกือบครับทุกคน เมื่อกี้ถ้าเอโต้ถึง ผมบอกเลยว่า ไม่รอดครับ ตรงนี้ผมทีเผลอเลยแล้วกัน โยนมา ได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ครับ ทีมเขายังกระหน่ำบุกอยู่ครับ ฟิลิปลามจะให้ลิมิเก้เราดักได้ เราจะสวนบ้าง มาที่ซิโก้ ซิโก้มาคันโตนา
There will be 3 minutes added time.
ออกซ้ายมา ที่ คริสเตียน อิลิกเซน อิลิกเซนแทงมาโอเว่น กูลิตก็ยังดักได้ครับผม เข้ามาที่กัวเรโอ กัวเรโอโดนฟิลิปลามดักได้ กรรมการเป่าจบครึ่งแรกครับผม สกอร์อยู่ที่2-1ครับ โดยเขานำเราไปก่อนครับ 2-1
And a quick announcement for the benefit of anybody who has found themselves a little lost today.
ก็ ตาม สภาพครับทุกคน
Please look at the screen for information on how to find your way around this stadium.
ก็ ผมก็จะ เต็ม ที่ครับผม สุดฝีมืออยู่แล้ว ตรงนี้จะเกียนลูกเปิดอีกครั้ง มาที่คันโตนา คันโตนามาที่ซิโก้ โอ้โห กุลิตเขาดักได้ครับ ฟิลิปลาม มาที่ลูมินิเก้ ลูมินิเก้แต่มันทัดหนึ่งที ยกมากวาดิโอ บอลยังขลุกขลิกอยู่กลางสนามครับยังไม่เป็นทรง มาเกเรเล่ให้มาฟิลิปลามลูมิเก้ลูกนี้ใส่ซ้าย ปีเตอร์เชมิเคิลยังเซฟเอาไว้ได้ครับ ให้มาที่รามครับ
ฟิลิปลามตวัดมาลูกนี้เมสซี่ทันหรือเปล่าเมสซี่โอ้โห ไม่ทันครับจังหวะนี้ขอทีเผลอเลยแล้วกัน ทีเผลอ คันโตพลิกมาลูกนี้ให้มาโอเว่นโอ้โห วอลเกอร์นิดเดียวทุกคน แต่ลูกนี้ ซิโก้ทันไหม เรายังได้ทุ่มครับ
คอตาตูต้า
เข้ากลางมา เมสซี่ตอกส้นมามาเกเรเล่ดักไม่ได้ครับผม กัวดิโอจะสวนเร็วลูกนี้
The attendance for this match was 71,898.
สักเลียตัดไปได้ครับ อีริเซนจะให้คันโตนา ยังติดกุลิตครับผมกุลิตเบิ้ลมาลูกนี้ ยังติดครับ มาเกเรเล่ ยกมา สักเลียดักได้ครับผมตอนนี้บอลอยู่ที่
บอลยังอยู่ที่ทีมเขาครับผม ยกมาลูกนี้ยกไปยกมาอยู่แบบนี้แหละครับ
ยังไม่เป็นทรงลูกนี้เมสซี่แทงมา คันโตนาคืนเมสซี่เมสซี่มาอีริเซนทันไหมอีริเซนมาที่โอเว่นใส่ซ้าย เรียบ เรียบ เรียบร้อยครับทุกคน ตอนนี้เราก็ ตีเสมอเป็น2-2ครับทุกคน พอจะมีหวังไหมครับพอจะชนะได้ไหม มาดูกันต่อจังหวะนี้ผมขอเปลี่ยนกำลังเสริมหน่อยแล้วกันจูเบลลิงแฮมมาก่อนเลยครับ ก็ริเบอรี่ก็หัวตั้งพอดีครับ ลองหน่อยแล้วกัน ลูมินิเก้ผมครับแต่ลูมินิเก้ผมเป็นร่างเก่านะครับทุกคน คู่กับ เอ็มบัปเป้ ดูทีมเขาหน่อยโอ้โห ทีมเขายังไม่มีการขยับตัวเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะฟิตเต็มถังหรือไม่ทำไม เขายังไม่เปลี่ยนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
Substitutions taking place.
ลูมินิเก้ ให้มาที่มาเกเรเล่โยนยาวมาลูกนี้ สงสัยจะมือลั่นครับ มาต่อบอลเน็ตเวด กุลิตดักได้ลูกนี้ สงสัยมือลั่นไหมครับผม ลูกนี้ เอ็มบัปเป้ ให้ขึ้นมาสกาเลียเอโต้ดักได้ลูกนี้ให้มาที่กัวดิโอครับผม กัวดิโอเปิดเข้ามายังติดคานาวาโร่ครับผมผมขอเคลียร์ก่อนมาเกเรเล่ซัดลูกนี้
ยังติดครับผม มาลูกนี้ก็ยังติดเข้ามาเลยครับผมมาเกเรเล่แทงมาลูกนี้ ยังไม่ผ่าน กัวดิโอซัดลูกนี้เรายังดักไว้ได้จะซ้ำได้ไหมขอเคลียร์ก่อนละกัน คนผมจะสวนลูกนี้จูเบลลิงแฮม จูเบลลิงแฮมให้มา ติดเอริกเซนครับเอริกเซนเคลียร์ขึ้นมาก่อน เคลียร์ขึ้นมาลูกนี้กูลิตตักบัดมาจะให้ฟิลิปลามแต่ไม่ถึงครับ เราก็ยังติดเหมือนกันครับผม ยังสวนไม่ได้แต่ลูกนี้ตัดได้แทงมาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้โอ้โห ไม่ไหวครับ ตัวนี้แข็งจริงครับ ดีกัวดิโอกัวดิโอฟิลิปลามยังตัดได้ครับ เอ็มบัปเป้เห็นเบลลิงแฮมลูกนี้โล่งๆเลยครับผม แทงมาอย่างสวย
There will be 1 minute added time.
ยกมาลูกนี้ลูกมินิเก้อุ้ยชนเสา เอ็มบัปเป้โอ้โหทุกคนดราม่าท้ายเกมหมดทุกคน โอ้โห นาทีที่91เลยครับ ต้องมีหัวร้อนบ้างล่ะครับลูกนี้ โอ้โหทุกคน ดูดิ เขาถึงกับกดยอมแพ้ไหมนี่ ยอมแพ้ไหม โอ้โหยังไม่ออกครับ กรรมการเป่าหมดเวลาครับผม เราจากโดนนำ2-0พลิกมาเป็นผู้ชนะ เป็น3-2ครับทุกคนก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผิดพลาดประการใดต้อง ขอโทษด้วย
And if you have a chance today, please take some time out to give your support to our
แล้ว เจอกันใหม่ สวัสดีครับ